วิธีสรงน้ำเหล็กไหล เมื่อ เราเอาออกจากเมื่อเราได้ทำการ อาบแสงจันทร์มาแล้วขึ้น15ค่ำนะครับขึ้น15ค่ำ เมื่อวานก่อนวันนี้ก็ได้อาราธนาท่านมา อาบน้ำฝนนะครับขอให้เป็นน้ำฝนบริสุทธิ์นะครับพี่น้องน้ำฝนสะอาด ไม่ใช่น้ำประปานะครับมาทำการ สรงน้ำท่านก่อนเราจะเก็บรักษาไว้ในพานนะครับ เก็บรักษาไว้บูชาที่หิ้งพระเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับคือ เหล็กไหลที่ทำการเสพน้ำผึ้งเมื่อวันก่อนนะครับข้างขึ้น15ค่ำ นะครับ อันนี้เป็นคลิปใหม่ล่าสุดของศรัทธา channel นะครับพี่น้องครับ ก็ได้ทำการอัญเชิญท่านลงมา อาบ น้ำหรือว่าสรงน้ำนะครับ อาบน้ำหรือว่าสรงน้ำน้ำก็เป็นน้ำฝนนะครับพี่น้องครับ ขอให้เป็นน้ำฝนครับน้ำประปาคง ไม่ได้นะครับ แต่ก็แล้วแต่ใครจะ นิยมใช้น้ำอะไรนะครับจะชอบใช้น้ำอะไรแต่ส่วนมากตามที่ครูบาอาจารย์เขาจะ บอกสืบทอดกันมาก็คือน้ำฝนนะครับผมเพราะว่าน้ำฝนเป็นน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำผึ้งที่เหลือจาก เหล็กไหลนะครับท่านได้เสพไปเมื่อวันก่อนนะครับเป็น น้ำผึ้งป่าอันนี้น้ำผึ้งป่าเดือน5นะครับพี่น้องครับนี่ครับ เสพแล้วก็เหลือประมาณเท่านี้นะครับเหลือประมาณแค่นี้เองนะครับ เมื่อวันที่ผมได้ทำการให้ท่านเสพน้ำผึ้งก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ลดลงมาเหลือประมาณนี้เหลือประมาณนี้นะครับ แสดงว่าท่านได้ทำการเสพมาแล้วอิ่มไปแล้วนะครับพี่น้อง นี่ครับคือลักษณะของเหล็กไหลแต่ละชนิด เหล็กไหลแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์นะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็คือเหล็กไหล ทางภาคใต้ที่ผมได้มาจากครูบาอาจารย์ เขาเรียกว่าเหล็กไหลสุริยันราชานะครับหรือว่าเหล็กไหล เจ็ดสีก็ว่าได้นะครับแล้วแต่จะเรียก อันนี้เปลี่ยนสีนะครับเนี่ยเปลี่ยนสีเองนะครับเปลี่ยนสีเป็นธรรมชาติ แล้วแต่อุณหภูมิของแต่ละพื้นที่ นะครับ เมื่อก่อนได้มาใหม่จะเป็นคล้ายๆสี ลุ่งปนสีม่วงนะครับผมเป็นปนสีม่วง ออกชมพูนิดๆนะครับบางท่านก็เรียกเหล็กไหลสุริยันราชาบางท่านก็เรียกเหล็กไหล เจ็ดสีนะครับแล้วแต่จะเรียก อีกองค์ก็คือ อันนี้สันนิษฐานว่า น่าจะเป็นเหล็กไหล ท้องปลาไหลนะครับเหล็กไหลท้องปลาไหลนะครับแต่นี้ออกเป็นสี เทาๆนิดๆนะครับผมเพราะว่า ได้ผสมกัน ทำการแช่ลงโดยในน้ำผึ้งแบบผสมผสานหลายๆหลายๆสายพันธุ์นะครับมาหลายๆตระกูลนะครับมาแช่รวมกันนะครับผม อันนี้เหล็กไหล แก้วสารพัดนึก อันนี้เหล็กไหลแก้วสารพัดนึก จากปู่ฤาษีทาง นะครับทางภาคอีสานท่านได้มอบให้ผมมาเป็นเหล็กไหลก้อนแรกที่ผมได้มานะครับมันเป็นเหล็กไหลองค์แรกที่ผมได้มาจากปู่ฤาษีนะครับผม เป็นเหล็กไหลแก้วสารพัดนึก นะครับคล้ายๆกับแก้วนะครับ องค์นี้พิเศษนะครับ <laughs> ที่ว่าพิเศษเพราะว่าองค์นี้เคยเกิดปาฏิหาริย์มาแล้วครับผม ที่ครูบาอาจารย์ได้ทำการ ใช้ ลูกหมูหรือว่าหินเจียนะครับผมใช้หินเจียเหล็กนะครับ มาตัดนะครับผมตัด แล้วก็เกิดระเบิดนะครับเกิดระเบิดนะครับเห็นไหมครับรอยระเบิด เกิดตัดท่านจะมาทำการตัดทดสอบดูนะครับผม องค์นี้ท่านได้มาจาก ทางภาคใต้นะครับผมทางถ้ำที่จังหวัดตรังนะครับพี่น้องครับ องค์นี้ได้มาจาก ทางจังหวัดเลยนะครับ พี่น้องบอกตรงๆเลยจากทางจังหวัดเลยจากครูบาอาจารย์ให้มานะครับ ส่วนองค์นี้มาจากภูเขาควายนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับผมที่ผมลงให้ดูนี่ไม่ได้โม้นะครับ พี่น้อง ศรัทธา channel ไม่ได้โม้ถ้าไม่มีที่มาที่ไปจะไม่พูดสุ่มสี่สุ่มห้าหรือว่าจะไม่พูดสมเด็จนะครับผมเพราะว่าก็กลัวบาปกลัวกรรมเหมือนกันนะครับ อันนี้ครูบาอาจารย์ให้มานะครับผมให้มาทาง บอกว่าได้มาจากภูเขาควายนะครับจากถ้ำหรือจากภูเขาควายก็ไม่แน่ใจแต่ท่าน บอกว่ามาจากภูเขาควายคงจะเป็นในถ้ำนะครับ เพราะว่าไม่กล้าซักถามท่านนะครับผม ได้มาก็ถือว่าเป็นบุญแล้วครับพี่น้องครับ อีกองค์นี้ได้มาจากชัยภูมินะครับผม นี่องค์นี้ได้มาจากชัยภูมิ องค์นี้เป็นเหล็กไหลเหมือนกันครับ แต่คงจะเป็นเหล็กไหลของ คนละตระกูลกันนะครับผม คนละตระกูลคนละสายพันธุ์ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเหล็กไหลของคล้ายๆกับ อะไรล่ะ เพชรตะข่ายเพชรคล้ายๆกับตะข่ายเพชรนะครับ เป็นคล้ายๆกับตะข่ายเพชร ถ้าเปรียบเทียบก็คล้ายๆกับเหล็กไหลเขาอึมครึมนะครับ เพราะว่าจะมีรอยงอกขึ้นมาเห็นไหมครับ งอกเป็นตะปุ่มตะป่ำ ถ้าเสพน้ำผึ้งเข้าไปมากๆ แล้วอาบแสงจันทร์ด้วย เพราะว่าท่านจะชอบอาบแสงจันทร์นะครับ ส่วนมากท่านจะชอบอาบแสงจันทร์มากกว่าเสพน้ำผึ้งนะครับ อาบบ่อยๆจะเกิดรอยงอกเห็นไหมครับ เกิดตะปุ่มตะป่ำ รอยงอกขึ้นมาครับผมอันนี้ไม่ธรรมดาครับก้อนนี้ ครับก็ครบหมดแล้วครับนี่ ครบหลายสายพันธุ์นะครับผม ก็ทำการสรงน้ำนะครับ สรงน้ำแล้วก็สรงน้ำเปล่าอย่างนี้นะครับเนี่ย สรงน้ำให้ท่านนะครับผมสรงน้ำเปล่า ล้างก็คือล้างทำความสะอาด ล้างคราบของน้ำผึ้งออกนะครับ ล้างคราบของน้ำผึ้งออก สรงน้ำ น้ำก็เป็นน้ำฝนนะครับพี่น้อง พอสรงเสร็จแล้วก็นำกระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่ต้องกระดาษทิชชู่สะอาดบริสุทธิ์นะครับ ไม่ใช่ว่า ไปเอากระดาษทิชชู่ที่เขาทำการเช็ด โน่นเช็ดนี่มานะครับผมเราก็แยกไว้ตั้งหากนะครับ กระดาษทิชชู่แยกไว้ตั้งหากกล่องนี้ก็ใช้สำหรับ สรงน้ำหรือว่าใช้สำหรับใน วัตถุมงคลต่างๆนะครับผมนี่ครับ เราก็ซับให้แห้งๆอย่างนี้นะครับผม ซับแห้งแล้วเราก็ทาด้วยน้ำมันจันทร์นะครับ ชโลมด้วยน้ำมันจันทร์ น้ำมันจันหอมเราก็ต้องเอาน้ำมันจันหอม9กลิ่นยิ่งดีนะครับ เป็นน้ำมันจันหอม9กลิ่นหรือว่าไม่ได้ก็หาไม่ได้ก็เอา5กลิ่น5กลิ่นก็ได้นะครับ อันนี้ขวดละ90 บาทนะครับ ถ้า9กลิ่นขวดละ90 บาทนะครับผม ไม่ได้มาขายน้ำมันจันหอมนะครับวันนี้ ผมมาแนะนำนะครับผม ถ้าอยากให้ดีอยากได้ของดีก็ต้องเอาของที่เป็นบริสุทธิ์นะครับผมเป็นของที่ ไม่ใช่ของที่ผสม มันไม่เข้าท่าเท่าไหร่ต้องเอาของที่เป็น หัวเชื้อจริงๆนะครับผมอย่างกับน้ำมันน้ำผึ้งป่างี้ ผมซื้อมาขวดละ500นะครับขวดกลมนะครับผมขวดเหล้าไม่โขงนี่แหละขวดกลมขวดละ500น้ำผึ้งเดือน5ต้องเป็นน้ำผึ้งเดือน5จริงๆนะครับ ยิ่งได้มาช่วงข้างขึ้นยิ่งดีใหญ่เลยนะครับผมอันนี้ผมได้มาข้างขึ้นนะครับน้ำผึ้งเดือน5นี่ครับเราก็ชโลมอย่างนี้ครับ ชโลมน้ำมันจันหอมนี้นะครับผม ชโลมเสร็จแล้วเราก็มาวาง ท่านไว้ในพาน แล้วก็ชโลมไปเรื่อยๆนะครับผมชโลมให้ครบทุกองค์นะครับ ให้ครบทุกองค์ วางไว้เป็นการ ตามที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเป็นการบูชา เทิดทูนบูชาหรือว่าเป็นการเคารพ หรือว่าประพรม น้ำอบน้ำหอมให้กับเทพเทวาท่านชอบของหอมเครื่องหอมอยู่แล้วนะครับ ท่านจะชอบเครื่องหอมอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่า อันนี้นะครับผมเราต้อง รู้จักเคารพนะครับผมเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวา สิ่งที่เป็นมงคลเราต้องเอาของที่เป็นมงคลหรือว่าเอาน้ำหอมที่เป็นมงคลมาชโลมท่านนะครับผม ให้มีความหอม เอาวางรวมกันอย่างนี้นะครับวางท่านไว้รวมกันอย่างนี้ รวมน้ำมันจันหอม หอมนะครับน้ำมันจันหอม เหมือนกับเราไปสรงน้ำพระนะครับ ไปสรงน้ำพระแล้วก็เอาน้ำมันจันหอมนี่แหละครับหรือว่าน้ำอบน้ำหอมต่างๆไปสรงท่านอันนี้ก็คล้ายกับเราไปสรงท่านนะครับ ไปสรงให้ท่านได้ ยังไงล่ะเป็นการบูชานะครับผมเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล ก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์ของใครของมันสูตรใครสูตรท่านนะครับ เสร็จแล้วครับ นี่ก็คือการบูชา หรือว่าการจุดเจิมทางอีสานเรียกว่าการจุดเจิม บูชาองค์เหล็กไหลนะครับบูชาองค์เหล็กไหลหรือว่าธาตุกายสิทธิ์ต่างๆถ้า ครบวันที่เราจะนำมาออกจากน้ำผึ้ง ออกจากน้ำผึ้งป่ามาหรือว่าออกจากอาบแสงจันทร์มาแล้วก็มาทำการนี้นะครับ สรงน้ำแล้วก็มาชโลมน้ำมันจันหอมแล้วเก็บไว้บูชาเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะครับพี่น้องครับ เราก็ได้ไปเอามาเก็บไว้หิ้งพระบูชาเหมือนเดิมครับ ส่วนนี้นะครับผมส่วน น้ำผึ้งที่เหลือเราก็ไปเทไว้ในอ่างอาบน้ำ หรือว่าเอาไปกินนะครับผมเราไปกินได้ไปดื่มกินได้นะครับพี่น้องครับ เพราะว่าจะทำให้เรามีความสดชื่น แล้วที่สำคัญคือทำให้เราไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับพี่น้องครับอันนี้น้ำนี้ก็ ไปเทอาบในอ่างน้ำครับผมเทไว้ในอ่างน้ำไม่อาบประพรมให้อยู่เย็นเป็นสุข ตามความเชื่อโบราณนะครับพี่น้องครับ พบกันใหม่ EP หน้านะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็มีไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ